กิจประเสริฐสวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบสอง นะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่สำหรับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็ขออวยพรเนิ่นๆแต่ก่อนอื่นที่จะพูดต่อไปก็คือพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง ก็ขาช็อปก็ออนไลน์ก็จะมีรอคอยวันนี้นะคะ ก็คือวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง นี้แต่แต่นะคะ แต่ทางกิจประเสริฐเราไม่ใช่มีวันที่ สิบสอง วันเดียวนะคะ จนถึงวันที่สามสิบ เดือน สิบสอง นี้นะคะ ก็คือจนถึงสิ้นปีนี้ก็ฟรีดาวน์ศูนย์บาทออกรถได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยต่ำสุดเริ่มต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ผ่อนนานสูงสุดถึง นะคะ นอกจากเราจะมีรถใหม่จำหน่ายแล้ว เรายังมีรถเก่าที่ลูกค้าคิดว่าไม่ได้ใช้หรือว่าอยากจะได้รถรุ่นใหม่ๆ ก็สามารถนำรถเก่ามาแลกรถใหม่ได้นะคะ โดยนำขี่รถมาพร้อมกับนำคู่มือทะเบียนรถมานะคะ รถเก่ารับแลกรถใหม่ด้วยนะคะ ในกรณีลูกค้าที่อยากจะมีรถใหม่ๆไปใช้ นอกจากนั้นแล้วเรายังมีบริการต่อภาษีพรบโอนทะเบียนนะคะ แล้วก็มีบริการซ่อมบำรุงหลังการขาย ลูกค้าที่ซื้อรถที่กิจประเสริฐเรานะคะ เกิดใช้ไปแล้วมีปัญหาสามารถมาให้ทางร้านเคม นอกจากเคมแล้วยังเรายังมีรับประกันเครื่องยนต์ สาม ปีนะคะ หัวฉีด ห้า ปี ถ้าเกิดในระหว่างที่ลูกค้าใช้งานเกิดไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาทางกิจประเสริฐทางเพจ Facebook ของกิจประเสริฐ หรือไม่ก็ทักมาทางไลน์ได้ที่เบอร์ศูนย์เก้าห้าสามเจ็ดหนึ่งเก้าเก้าเก้าแปด นะคะ ก็คือดูทางไลน์แล้วก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ เรามีทีมช่างผู้ชำนาญนะคะ ซึ่งผ่านการอบรมเอาไว้บริการลูกค้านะคะ ลูกค้าไม่ต้องรอโปรวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง วันเดียวนะคะ เรามีโปรโมชั่นดีๆ จนถึงสิ้นปีนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมคิดถึงรถ คิดถึงเรา คิดถึงกิจประเสริฐนะคะ สวัสดีค่ะ